แฟนๆยินดีสนั่น นักแสดงหนุ่มหล่อขึ้นแท่นบัณฑิตป้ายแดง ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตป้ายแดง บาสอัศวภัทร์หรือ อาร์ม จากซีรีส์ KinnPorsche The Series รักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรัก เขาคนนี้นั้นก็คือหนึ่งในบอดี้การ์ดสุดหล่อของตระกูลหลักนั่นเอง ที่ได้เรียนจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสวนสุนันทา คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาเอกดนตรี และวันนี้เจ้าตัวก็ได้เข้าซ้อมใหญ่รับปริญญา ซึ่งแฟนๆก็ได้พร้อมใจกัน ติดแฮชแท็ก basvpr เพื่อร่วมแสดงความยินดี และอวยพรเป็นกำลังใจให้นักแสดงอย่างมากมาย ก่อนจะเข้ารับวันจริงที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม สำหรับบาสอัศวภัทร์ชื่อเดิมชัชชลผลพิบูลย์ เป็นทั้งนายแบบแล้วก็นักแสดง เมื่อปี สองพันสิบแปด เคยเข้าร่วมประกวด มิสเตอร์แกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล และคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับ สี่ มาครอง และเคยเข้าประกวดเวที มิสเตอร์สตาร์ไทยแลนด์ สองพันสิบแปด และคว้ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งมาครองนั่นเอง